คำผูกแขนเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยว่าดังนี้ ถ้าผู้ใดที่ว่าท่องแล้วบ่จื่อ สามารถท่องตามปึ้มได้เลย เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน
ซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ ให้อีหล่าใหญ่เพียงลุงสูงเพียงอาว ใหญ่ขึ้นมาให้เป็นเด็กคำฮู้ของอีพ่ออีแม่ ใหญ่ขึ้นมาให้เฮียนหนังสือเก่งๆ ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหล่าเด้อ ให้ลูกหล่ามีอายุ วรรณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน สาธุ สา
กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน กลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อย นำเอามาต้อนมาฝาก นำเอามาเล่า เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังคือเก่าคือเดิม สิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลายๆ คนอาจจะอยากได้คำอวยไซให้พร เพื่อไปอวยไซให้พรให้ลูกให้หลานให้คนที่ท่านฮักเนาะ เนื่องในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่เต้า แก่ลูกแก่หลานของเฮานั่นเอง สิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้อง ตัวของ Chansouk เองเนาะ บ่ได้แม่นหมอพร และก็บ่ได้เป็นหมอพร แต่ด้วยความที่ว่า Chansouk นั้นชื่นชมและก็ฮักมัก มักศึกษา มักค้นคว้า มักซอก มักหาเนาะ เพื่อจะได้นำเอามาเล่า เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟัง บ่ว่าจะเป็นบาสีสู่ขวัญในงานต่างๆ หรือว่าบทอวยไซให้พรเนาะ Chansouk เองอยากนำเอามาเล่า เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟัง เพื่อผู้ที่ฮู้และก็ผู้ที่ว่าบ่ทันได้ฮู้ แล้วก็เพื่ออยากอนุรักษ์รักษาไว้ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะ ได้นำเอาไปเว้าไปว่าในงานต่างๆ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง และเพราะฉะนั้นเนาะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงเนาะ พรใดดี พรใดประเสริฐเลิศล้ำเนาะ อย่าลืมซอก อย่าลืมหา อย่าลืมจดไว้ อย่าลืมจด อย่าลืมซ้อมไว้เนาะ เพื่อเอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานของเฮา หรือว่าเอามาอวยไซให้พรในงานต่างๆ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง แล้วบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อย หรือว่าแอน้อยนั่นเองเนาะ แล้วทุกคนก็มาเตรียมจด แต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันเนาะ ผู้ใดนั้นจดบ่ทัน หรือว่าบ่ซ่างเว้าซ่างว่า หรือว่ามีความยุ่งยากในการที่จะเว้าจะว่า โดยเฉพาะคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่ เฮียนว่าใหม่ บ่ซ่างเว้า บ่ซ่างว่า ว่าซั่นซะ Chansouk เองก็มีปึ้มเนาะ นี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆ แล้วอยู่ในปึ้มนี่เนาะพี่น้อง ก็จะง่ายและก็สะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่ เฮียนว่าใหม่ บ่ซ่างเว้าซ่างว่า แล้วก็มีความยุ่งยากเนาะ บางคนพี่น้อง เพราะฉะนั้นอยู่ในปึ้มนี่จะง่ายเนาะพี่น้อง จะง่าย ก็จะอยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีบทสมบัติสมมาพ่อแม่ บทสมบัติสมมาผัวเนาะ และช่วงนี้ก็ใกล้จะฮอดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่เนาะ ลูกเต้าลูกหลานผู้ใดเนาะ ก็อย่าลืมจดไว้ซ้อมไว้ เอาไปอวยไซให้พร หรือว่าเอาไปสมบัติสมมาพ่อแม่ สมบัติสมมาผัว แล้วอยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีบทสมบัติสมมาพ่อแม่ ขั้นตอนในการขอสมบัติสมมาพ่อแม่ แล้วก็สมบัติสมมาพ่อแม่ แล้วก็สมบัติสมมาผัว ผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้โอ เด็กเล็กน้อยจั่งซี้ มีหมดเหมือนกันเนาะพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้ทางข้อความเพจโดยตรง หรือว่าจะทักหา Chansouk ได้ที่เบอร์ไลน์ที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ และบ่เว้าหลายอย่าห่าง เดี๋ยวเราก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยนั่นเอง และอยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีทั้งบทของผู้อ่าวใหญ่ และก็เด็กน้อย และก็แอน้อย ทุกคนก็สามารถไปเลือกนำใช้ได้เนาะ ว่าบทใดจะสำหรับผู้อ่าวใหญ่ หรือว่าบทใดสำหรับเด็กน้อย หรือว่าบทใดสำหรับว่าแอน้อยเกิดใหม่ ว่าซั่นซะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาฟังคำผูกคอต่อแขนสำหรับแอน้อยว่าดังนี้ สาธุ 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 พุทธะกันตัง ธัมมะกันตัง สังฆะกันตัง อะระหังปัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 คุณพระพุทธนิมนต์อยู่ทางหลัง คุณพระธรรมนิมนต์อยู่ทางหน้า ลูกผู้ข้าขอให้อยู่กลาง คุณพระบางนิมนต์มาอยู่เกล้า จับกระหม่อมจอมขวัญ พุทธะฮักษา ธัมมะฮักษา สังฆะฮักษา อะระหังปัตโต นะโมพุทธายะ แล้วเฮาก็เป่ามนต์ เป่าพร เป่าคาถา เป่าพรอันประเสริฐนั้น เข้าไปในมือในแขนของลูกหลานเฮา ก็จะได้เป็นคนค้ำฮู้ของพ่อของแม่ เลี้ยงง่ายใหญ่สูงดีนักแล เพิ่นว่าซั่นพี่น้อง และเนาะพี่น้อง ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเอื้อยอ้าย แม่ป้าพ่อลุง อย่าลืมจดไว้ ซ้อมไว้เนาะ คำใดดี พรใดดี พรใดอันใดม่วน พรอันใดประเสริฐเลิศล้ำเนาะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อย่าลืมซอกหาเนาะ อย่าลืมซอกหา อย่าลืมมีไว้ติดเฮือนติดซาน อย่าลืมเอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานของเฮา ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเองพี่น้อง คำเว้าคำว่าที่ว่าเป็นมงคลเนาะ เมื่อเฮานำเข้ามาอยู่ในเฮือนในซาน เมื่อเฮานำเอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานของเฮาแล้ว ก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลดีนักแล เพิ่นว่าซั่นพี่น้อง นี่ก็เป็นพรดีๆ เป็นพรอันม่วนๆ ที่ว่า Chansouk นำเอามาต้อนมาฝาก นำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำ สำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อน แล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้า สำหรับเทื่อนี้สำบายดี
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.